ให้โชคให้ไส้ลูกหลานเนี่ยเด้อปู่เอ้ย ปู่มาแต่ไกล
ปู
โอ้โหโห
ปูบ่อยากปูเป็นฟ้อนรำมุ่นงามตัว
บ่
รำงามตัว
ปูอยากเที่ยวมาปูได้ดุงมาหา
ปูอือลือสิ
แต่ดุงของหลวงคนเนาะ
มาให้หมูมีสุขมีลาภให้ลูกให้หลานนี่บอกกู ลูกให้หลานนี่เป็นหยัง
เมื่อสิบ่มีบ่ได้เขี่ยวหมาก
กูมากันมาสร้างช่วยได้เป็นหยัง
สันหมากอิ่มๆนี่ก็สิปล่อยให้ลูกให้หลานตัว
เที่ยแรกนี่เนาะค่ะ ปู่อือลือมาวัด
แม่นแม่นแม่นที่แรกเขาจะได้ยินมานี่ครั้งแรกเลยเด้อปู่หวังสิเอาโชคเอาไส้สามตัวมาให้ลูกให้หลานน่ะ
คนนี้ แม่นละบ้าน
เจ้าคอยดุง
แม่นละกูเสือมาให้ละบ้าน
เจ้าคอยดุงมาหาปานไก่ปานนี่
มาแล้วก็ขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อให้ลูกให้เต้าให้หลานลูกหลานเพิ่นมีโชคมีชัยนำ
ปู่ก็อยาก จะมี ปู่ก็อยากจะมีแนวทางคือกันนะปู่มาหาลูกหาหลานครั้งนี้
แต่กินมากเป็นแต่เสียบแต่ว่า
ปู่หิวหมากมาโดนแล้วดิ
ปูยังให้ร่างลำถวายไหม
กูอยากให้มันรำมันรำสวยนะลูกนะ
เปิดแล้ว
โอ้
เปิดเปิด
ไปได้ขอโทษครับผมแบบ
เปิดเปิด
นะกาน้อยมันรำสวยนะลูกนะ
เบ็ดใจไม่ว่างบ่บ่แจนี่บ่มีเพลงยูทูบบ่มียูทูบ
นี่มึงหนักเลย
มีอยู่แต่ว่าเฮ็ดแล้ว บ้านได้มันสิเลย
มีเน็ตอยู่เนาะ
นั่นเด้ โอ้นั่นเด้โอ้โหโหขึ้นแล้ว เออนั่น
โอ้ย หัว ตังหังมันเถอะจะมาเดปะอุอะอะเออเออ
ใกล้ๆ
เออ
มาล่ำ
มาเด้อ แรกเลยเออวันนี้ปู่จะให้โชคพวกเองทั้งหลายขอให้เองมีโชคมีชัยนะลูกนะ
ครับผมครับผม ตึงออกมาเด้อปู่เด้อ เอาสมุดปากกา
ก็ปาดปวดผมยังมา ปวดเป็นมาปวดนั่นปาดปวด
นั่น
ปาดปวด ผมยังมา
โอ้โหโอ้โหปู่อยากล่ำ
ปูอือลือ
ปู่มักมวน
หลานหน่อยล่ำถวายให้โชคลาภลูกหลาน เออมาล่ำงามแต่เนาะ งามงาม น้องเบสน้องออกถ่ายคลิป โชคลาภให้ลูกให้หลาน
โชคลาภให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อบาดนี้
รำสวยแล้วลูกนะรำสวย
โอ้ล่ำสวยปู่เอ้ยลูกหลานเบิ่งแล้วว่าปู่ล่ำสวย ล่ำสวยคักสวยแน่ ให้โชคให้ลาภลูกหลานนี่เด้อปู่เอ้ยบาดนี้ล่ำสวยๆแล้ว
ว่ากูจะให้โชคพวกเองนะลูกนะ
ครับ สามตัวเด้อปูเด้อ
เอากระดานมาปู
เอากระดานมาปู
เตรียมกระดาน
ปูสีแดงหรือสีน้ำเงินเนาะ
โอ้
สีแดงเนาะปูเนาะ
ปูอือลือ
ปูอือลือเด้อปูอือลือมาหา ปูเสียโศกลูกหลานแล้วบ้านเอาปู เอาเข่งๆเด้อปูเด้อสามตัวแม่นๆเด้อปูเด้อ เอาอย่าให้ได้ขึ้นได้ลงเอาตรงๆเด้อปูเด้อ เอากันนะครับเด้อปูตัวใดบ่แม่นเดี๋ยวมาตัวลูกตัวหลานเด้อเอากันเลยครับเลย
มาเปว่า
750แล้วค่ะเด้อปูอือลือให้น้องมิ้น
สองตัวเด้อปูเอาสองตัวนั่นเลยเด้อปูเด้อลูกหลานขอสองตัวนั่นเลยเด้อปู
7 9
7ไทย7ไทยตัวนี้
เก้าไทยก็คือเลยค่ะ มีลาปริศนา
ตามปูเสร็จแล้ว
มันไปทางนั้นเป็นเก้า
กินมาทางที่เป็นหกแรง
ถามปูเด้อลูกหลานมีปัญหานั่น
สามตัวแม่นอหย่างเนาะปูตัวขึ้นก้อนแม่นอหย่างเนาะปูเอ้ยลูกหลานฝึกลูกหลานบ่รู้จักตัวที่แรกมันตัวหยัง
ถ้าปูให้ถูกมันไม่มีจะอยู่แล้วนะลูกนะ
ถ้าปูให้ถูกปูสิอยู่บ่ได้แม่น750บ่ปู
ปูสีโตท่านให้ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งอันนี้เลยกูให้นะลูกนะต้องถามไอ้ตัวเล็กนะลูกนะอีกสามตัวที่ปู่ศรีสุโธให้มันนะลูกนะให้พวกเองอายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้อายุวันละสุขะวะนะลูกนะรวยรวยเฮงๆนะเอาละกูจะอาราธนากับเมืองวาดานนะลูกนะ
สาธุ
โตขึ้นมาไอ้ตัวเล็กเปียกไปหมดนะลูกนะขอให้พวกเองร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะลูกนะ
สาธุ
ฟังเสียงโอ้ยปานฟ้าลั่นไป งวดนี้ก็ถืออีกแล้ว
งวดนี้ก็ถืออีก โอ้ย ดีใจกับพี่น้องเอฟซีเนาะ ขอให้ถืกเด้อ สาธุ สาธุ งวดนี้มี 5 มี 6 ติพ่อ
ตลอดเลย ตลอด
มี 5 มี 6 ตลอดสาย ว่าซั่นพี่น้องครับ ให้ระวัง 5 กับ 6 เอา ขอบคุณที่พ่อหลายครับ ท้ายคลิปแล้วครับ ขอบคุณครับ
เห็นบ่
ให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อ
อย่าให้ผู้ใดไปโยกจมูกพี่น้องเลย เงินในกระเป๋าของท่านเนาะ พิจารณาเอา มักเซียนใด มักอาจารย์ใด หลวงพ่อใด หลวงปู่ใดก็พิจารณาเอา จะไปเล่นหว่านแห มันถืกแล้วก็คงทนเนาะ
จ้า
ก็ท้ายสุดคลิปนี้ก็เซียนก็สิขอลงเวที ขออำลาวะ ราตรีสวัสดิ์เด้อ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเซียน
ครับ สวัสดีครับ
จ้า
เออ มั่นใจเลย มันเฉพาะมันได้ปล่อยหมดสูตรแล้วนะ น้องเบลปล่อยหมดแล้ว มันปล่อยเต็มสูตรแล้ว หมดเท่านี้สูตรน่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็เลยเป็นกักไว้นะ กักไว้ครึ่งหนึ่งก็ปล่อยไปครึ่งหนึ่ง มันก็เลยเสียดหน้าเสียดหลังนี่ เห็นว่ามันนี่มันเข้าหมดเลย ไอ้ 07 03 กับ 75 มันก็เลยไปฟังทางกัน ชุมชนในเขตที่อยู่นี่ล่ะ เขาเจ้าก็เว้าคนนั้นว่า 75 ก็ฟังหลายๆ ทางมันก็สิไปตรงกับเลขดังเขาตัวเองว่า เอ้ย คำว่าเลขดังก็เลยบ่จะปล่อยไปอ่ะ ปล่อยให้สมปรารถนา ให้มันถึงจะเทื่อเนาะ น้องเบลเนาะ
จ้า ปู่แม่นอยู่
มันก็ยังว่าเป็นยังบุญยังกุศลก็ โอ้ย เอา บารมีที่เฮ็ดไว้ก็คิดว่าที่สั่งสมเอาไว้ คุณงามความดีก็คือบุญละเนาะ มันก็สินำสุขมาให้เนาะ
จ้า
เอาเท่านี้เนาะ ก็เจริญพรเท่านี้เด้อน้องเบลเด้อ
จ้า ปู่ กราบนมัสการค่ะ
ฝากถึงเอฟซีเด้อ
จ้า
เออ เซียนระยองมาแล้ว มาในแนวพุทธนี่คือเก่า อยากให้พี่น้องรวยคือเก่าแหละ ติดตามรายการก็อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดก็ขอมีเงินมีทอง
นี่แหละ เลขล็อกที่เขา 75 ตรงๆ เมื่อกี้นี่แหละ เลขล็อกชุดนี้ ถ้าเขาเดินเขาก็เดินแน่นี่ คันบ่เดินก็จะไปเดิน 10 ชุดเลข 3 คือเก่า เพราะเขาเคยเดินพอสามงวดติดแล้วเด้ บ่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
83 เนาะ 83 ล่างบน งวดเมื่อกี้มันเข้าล่างบนพร้อมเด้ 03 75 ตรง
เลขในส่วนของเลขเด่นกับแม่น เลขดับก็เอาอยู่เด้อค่ะ สำหรับปู่ธุดงค์ปริศนานะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้น้องเบลก็โชว์ตัวเลขให้ดูแล้วนะคะ โชว์ตัวเลขให้ดูแล้วนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่ว่าสำคัญอยู่เด้
ปู่
มาย่ามใด ปู่ขาวมาย่ามใด ถ้าแอบเขียนให้เลยจังซี่มักจะออกนะครับ
ไปกองสลากงวดว่างหัน ภูมิทั้งอื่นเพิ่นไปหลายบ่ปู่
ก็ไปหลายอยู่ดอก
แต่ว่าก็ยังสู้เขาได้อยู่เนาะปู่เนาะ ก็ยังให้ออกอยู่ 03 น่ะ คักอยู่ปู่ งวดก่อนหันปู่ก็ 32 งวดนี้ปู่ทันได้ไปกองสลากมาไปเนาะ
ปู่มาแล้ว
ไปมาแล้วบ่ปู่
แม่น
ได้มาแล้วตัวสั่น เขาว่าสั่นนะ ตัวดีได้มาแล้วบ่ปู่ แนวโชคแนวลาภสิมาให้ลูกให้หลานน่ะ
แม่น ปู่ได้ตัวเลขมาแล้ว
ได้ตัวเลขมาแล้วติปู่
เดี๋ยวเอากระดานให้ปู่แม่บาดนี้
อยากได้
ปู่สิเขียนตัวเก่าบ่เนาะให้บาดนี้ ให้มันปู่เดียวกัน
โอ้ย ปู่ให้แต่สองตัว ปู่สิให้สามตัวจักงวดบ่เนาะปู่เนาะ
เอาสามตัวตรงๆ ให้ลูกให้หลานเลยนะติ
ได้แต่ที่ปู่สามตัวแหมปู่ เป็นตาได้บ่
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วว่าซั่น
ได้อยู่แล้วว่าซั่น
อ๋อ พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับ ปู่ขาวประเทศลาวมาแล้ว ปู่เหาะมาหรือขี่เครื่องบินมาเนาะ เที่ยวนี้เนาะ
ปู่เหาะเอา
เหาะเอาว่าซั่น เอา
โอ้ย คือลูกคือหนวดเป็นเนาะปู่
ปู่
หนวดยาวๆ อยู่เลยว่ามันโกนหนวดแล้ว เขาพรรษาบ่โกนเพิ่น
ลูกหนวดโทผู้สาวเด้ ปู่ก็ได้
เขียนตัวใหญ่ๆ เด้อปู่เด้อ ลูกหลานบ่เห็นลงเด้
โอ้ย แม่นหยังเนาะ บาดนี้ปู่ เอ้ย คือจังลูก
บาดนี้ปู่
ให้ปู่เขียนแล้ว ปู่สิบอกดอก
โอ้ย คืออันนั่นแท้เนาะ บาดนี้คือหยังเนาะ คือลูกเป็น
มันหยังเนาะ
เลข 8 ติปู่
บาดนี้
เลข 8
โอ้ เลข 8
805
805 บ่
แม่นแท้ๆ บ่ปู่ตัวนี้
เอามันๆ เด้อปู่เด้อ
805 กับ 08 บ่ปู่
แม่น
เอามันๆ เด้อปู่เด้อ คันบ่แม่นอย่ามาตั๋วลูกตั๋วหลานเด้อ เฮ็ดให้ทุกข์ตื่มบ่เป็นท่าเด้อ เสียชื่อเสียงปู่เด้อ
แม่นคักบ่ปู่
แม่นคัก
แม่น
โอ้ บัดล่างแอบเขียนให้คือบ่คือกันเนาะปู่ บัดนี้อันใดเนาะ แม่นแท้บัดนี้
เฮ็ดให้ลูกหลานทุกข์ตื่มเด้อปู่ เดี๋ยวนี้ก็ทุกข์มาพอแฮงแล้ว
คนละอย่างเนาะบัด
สองตัวให้แต่สองตัว
ให้ 08
สองตัวก็เขียนน้อยแท้เนาะปู่เนาะ เอา แม่นแท้บ่ปู่ แม่นแท้บ่
ลูกหลานว่ามันลูกโบลิ่งบ่แม่นติปู่ คือลูกโบลิ่งแท้ปู่
เอา ปู่ลงคาถาไว้แล้วบัดนี้
ไปจับให้เนียนๆ เด้อ
สามงามลงไว้แล้ว
โอ้
เอาซื้อรถ
โอ้ย ซื้อรถ
คักๆ แม่นบ่ปู่ ถืกคักๆ แม่นบ่งวดนี้บัด
มันตัวใดปู่ เว้าออกจากปากปู่ก็แล้ว ลูกหลานจะฮู้จัก
ตัวนี้
ตัวใด ตัวนี้มันตัวใดล่ะปู่
805
โอ้ 805 บ่ปู่ แล้วสองตัวเนี่ยปู่น้อยๆ ลูกหลานบ่เห็น
08
โอ้ 08 เนาะ เออ ได้ยินจากปากปู่ที่ก็ดีใจดอก
กูไปเด้อบัดนี้
อย่าฟ้าวไปปู่
ไปไว้มาไว้เด้อปู่
ให้ลูกหลานถามไปก่อนกันติ
งวดลงหัน งวดลงหันปู่มั่นใจ 350 นะครับ ก็ออก งวดนี้ปู่มั่นใจ 805 บ่ปู่ เหยียบไว้คักๆ ให้นะเปียงปู่ สองงวดลงหันปู่เทิงเถิบเทิงเหยียบเทิงเป่าที่ปู่ มันก็อยู่คิงนิ่งเลยปู่
เต้นสองขาเลยปู่
โอ้ โอ้ อยู่คักบ่บาดนี้ อยู่คักบ่
เอาอาวุธเสียบไว้พร้อมปู่
เอาอาวุธเสียบสิ
โอ้
ดูคิงนิ่งละบาด
สิไปไสบาด
เหยียบไว้ให้อยู่เด้อปู่เด้อย่างไปเหยียบอยู่กองสลากไว้พร้อมเด้อ
สำหรับเลขบนนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2563 อเมริกานะครับ ให้วิ่ง
65 เนี่ย
โอ้ 2565 เนี่ยก็สั่นตัว <laughs> วิ่งบน วิ่ง 6 วิ่ง 0 โอ้ วิ่ง 0 วิ่ง 6 บ่ครับอาจารย์
ครับผม
เน้นไปที่ 0 บ่ครับ หรือเน้นไปที่ 6
เน้น 0 0 ครับ
เน้น 0 เอา
เด่น 0 รอง 6
เด่น 0 รอง
เด่น 0 รอง 6 ครับผม
ครับ สามตัวบนมี 096 967 แม่นบ่ครับ 967
ครับ ครับ
867
ครับ
497
ครับ
สองตัวเน้นไปที่ 97 กับ 96 เด้อาจารย์ ถืกบ่
ครับ ครับ
เด่นสุดๆ ก็บนก็เน้น 861
ค่ะ
สองตัวบนก็เน้น 61
ค่ะ
สองตัวล่างเน้น 85
จ้า ได้แล้ว บ่หลายเลยงวดนี้ เสียดาย เสียดายงวดก่อนพี่แจ็ค
เอาเน้นๆ เยอะตัวก็เปลืองตังค์เยอะ